สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Thaicarp นะครับ Thaicarp ฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์พนำเข้าขนาดเล็กครับตั้งอยู่ที่ซอย 40 ถนนรังสิตนครนายกนะครับห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาเพียงแค่ 2 กิโลครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาคาร์พนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทั้งทาง Page Facebook นะครับรวมไปถึงไลน์ส่วนตัวของผมนะครับที่ทิ้งอยู่ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับอยากจะได้ปลาแบบไหนอยากจะ สนใจปลา rate ราคาประมาณไหนนะครับสามารถแจ้งข้อมูลมาได้นะครับซื้อตัวเดียวซื้อหลายตัวซื้อเหมาบ่อยินดีให้บริการทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับจะพามาชมบรรยากาศปลาที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับซึ่งตอนนี้มีปลาอะไรมั่งมีสายพันธุ์อะไรมั่งแล้วก็มีปลาโทไซเหลืออยู่ประมาณไหนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ชมในวันนี้ครับ หลังจากที่เดินสำรวจปลานะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงปกติทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนเสื่องซึมไม่มีตัวไหนที่เป็นโรคเป็นฝ้าเป็นไฝนะครับก็จะได้เวลา ทำการให้อาหารปลาครับซึ่งในวันนี้ผมเลือกใช้อาหารวีเจิมจากอความาสเตอร์นะครับ จะทดลองดูครับว่าปลาที่ทานอาหารสูตรวีเจิมนั้นจะมีพัฒนาการไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งวันนี้จะให้กับปลาโทไซทานครับในส่วนของนิไซนั้นวันนี้ยังไม่พูดถึงนะครับและนี่ก็คือบ่อโทไซที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับ ก็จะเห็นว่าพอเราให้อาหารไปนะครับปลาทุกตัวนั้นก็จะพุ่งตรงเข้ามาทานอาหารซึ่งเราจะสังเกตได้ด้วยครับว่าช่วงนี้นะครับว่าปลานั้นมีความปกติดีหรือไม่นะครับถ้าปลาตัวไหนที่ไม่เข้ามาทานอาหารนะครับแล้วไป แอบหรือว่าหลบซ่อนอยู่ตามมุมบ่อต่างๆแบบนั้นถือว่าผิดปกตินะครับแต่ถ้าในแบบในคลิปนี้นะครับปลานั้นว่ายพุ่งตรงเข้ามาทานอาหารนั่นก็คือปลาทุกตัวนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงดีครับ ซึ่งปลาทั้ง3บ่อนะครับก็มีการเข้ามากินอาหารโดยปกติทุกตัวนะครับตอนนี้ปลาทุกตัวในฟาร์มนั้นก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวครับ แต่ปลาคาร์ฟนะครับบางตัวที่เราเห็นว่าขึ้นมาทานอาหารเราต้องสังเกตดีๆนะครับบางทีเนี่ยปลาที่ขึ้นมากินอาหารไม่ใช่ว่าจะไม่ป่วยนะครับ ในบางตัวที่ตัวเป็นฝ้าตัวเป็นอะไรเงี้ยบางทีก็ยังมีการมาทานอาหารแต่พอทานอาหารเสร็จก็กลับกลายว่าดำดิ่งลงไปใต้พื้นแล้วไปนอนนิ่งอันนี้เราต้องสังเกตนะครับสำหรับท่านใดที่เลี้ยงปลาคาร์ฟเอาจริงๆปลาคาร์ฟมันไม่ได้เลี้ยงยากหรอกครับแต่คือก็ต้องมีความใส่ใจแล้วก็สนใจนิดนึงนะครับสังเกตอาการปลาว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นความผิดปกติได้รวดเร็วนะครับเราก็จะสามารถรักษาหรือว่าช่วยเหลือปลาได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้บ่อโทไซที่ร้านนั้นมีทั้งหมด3บ่อนะครับก็คือ3บ่อนี้นะครับแต่ละบ่อนั้นจะมีมวลน้ำอยู่ที่20ตันจริงๆบ่อนี้เป็นบ่อขนาด80ตันแล้วก็ทำการมาแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับที่เห็นเป็นส่วนด้านข้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับปริมาณปลาที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับได้สามารถเข้ามาเลือกชมปลาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนของบ่อนี้นั้นเป็นบ่อปลานิไซนะครับมีบ่อนี้มีไซส์อยู่ที่40ตัน ตอนนี้ก็เป็นเช้าแล้วครับผมตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้านะครับมาสำรวจมาเช็คปลาที่เห็นกระรอกเมื่อต้นคลิปก็คือกระรอกตัวนะครับมากินผลละมุดนะครับที่อยู่ข้างๆบ่อสะพานแดงพอกินเสร็จนะครับผลละมุดที่สุกนะครับก็ร่วงลงมาในบ่อปลาผมซึ่งปลาผมนั้นก็สามารถทานต่อได้ด้วยนะครับ
โจทำอะไรครับ
กำลังทำให้ปลามันว่าย
ครับ เราจะไปมูฟปลากันใช่ไหม
จะไปมุดปลา
ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศต่างๆภายในร้านนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตพูดถึงปลาที่ไม่ได้ป่วยแต่ว่าเป็นปลาที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากสิ่งต่างๆไม่ว่าจะการกระโดดกระโจนนะครับจะแย่งชิงอาหารหรือว่าพุ่งตรงไปชนโน่นชนนั่นชนนี่นะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บตรงบริเวณครีบว่ายนะครับปลาคาร์ฟจะมีครีบว่ายสองข้างนะครับซ้ายกับขวาซึ่งบริเวณครีบว่ายเนี่ยจะเป็น เนื้อเยื่อที่เขาใช้โบกสะบัดน้ำนะครับในการที่จะควบคุมทิศทางต่างๆซ้ายขวาของตัวปลานะครับซึ่งมันจะมีความบอบบางที่สามารถแตกนะครับหรือว่าฉีกขาดออกจากกันได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับโดยปกติเนี่ยปลาก็สามารถที่จะติดกันได้นะครับแต่ว่าในบางครั้งนะครับปลาที่เรามาเลี้ยงในปริมาณที่มีความหนาแน่นนะครับการที่ครีบที่ฉีกนั้นจะกลับมาติดกันนั้นเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าปลานั้นมีการมาแย่งอาหารกันอยู่ตลอดเวลาทำให้ไอ้ครีบที่ฉีกออกนะครับพอจะติดเนี่ยพอเนื้อเยื่อเริ่มสร้างขึ้นมาเอาไปว่ายแรงๆก็ฉีกออกอีกพอจะติดไปว่ายแรงๆก็ฉีกออกอีกทำให้ปลานั้นสามารถสมานแผลตรงนี้ได้ยากมากนะครับหรือในบางตัวนะครับที่ผมเห็นมานะครับเวลาผ่านไปนั้นคือครีบว่ายตรงนี้ไม่ติดกันก็มีครับ และถามว่าเราจะช่วยปลาที่มีอาการลักษณะแบบนี้ได้ยังไงครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนำตัวอย่างปลาที่ฟาร์มของผมเลยครับที่ได้รับบาดเจ็บนะครับโดยที่มีลักษณะของครีบว่ายที่มีการฉีกขาดนะครับอย่างปลาตัวนี้นะครับมารูเต็งโคโกตัวนี้นะครับมีครีบว่ายที่ขาดทางด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเย็บครับนี่ปลาคาร์ฟนะครับสามารถที่จะทำการเย็บครีบว่ายนะครับ ซึ่งเป็นการตึงนะครับครีบว่ายที่แยกฉีกออกจากกันเนี่ยในลักษณะแบบนี้ครับผมจะใช้กับครีบว่ายที่มีการฉีกแยกออกจากกันจนถึงโคนครีบนะครับซึ่งมัน จะติดเองนั้นได้ยากมากครับแต่ว่าถ้าเราทำการเย็บเนี่ยมันจะติดได้ง่ายมากครับถามว่าการเย็บนั้นจะทำยังไงนะครับก็แค่เป็นเพียงการนะครับนำเข็มกับด้ายนี่แหละครับตัวผมนะครับในส่วนตัวผมนั้นเทคนิคของผมนั้นใช้เข็มก็ได้ไม่ได้ใช้ไหมของโรงพยาบาลอะไรทั้งสิ้นครับใช้เข็มเบอร์เล็กที่สุดนะครับแล้วก็ด้ายเบอร์เล็กที่สุดนะครับทำการยึด ครีบว่ายนะครับให้เราลองจินตนาการภาพนะครับอย่างปลาตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครีบแตกนะครับเห็นไหมครับว่าฉีกไปถึงโคนครีบเลยแบบนี้ถ้าติดเองนั้นยากมากนะครับ ในปลาที่อยู่รวมกันเยอะๆนะครับ บางทีที่เรียกว่าไม่ติดเลยครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับในการที่จะช่วยปลาทำให้ครีบมาติดกันก็คือทำการเย็บนะครับเชื่อมนะครับโดยการใช้ด้ายนะครับในการดึงแล้วก็ยึดตึงกันให้ครีบที่ฉีกออกจากกันนั้นมาชิดติดกันนะครับและเดี๋ยวส่วนของเนื้อเยื่อในส่วนนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะทำการเชื่อมต่อติดกันเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของปลาที่ผมทำการเย็บเรียบร้อยนะครับอย่างปลาตัวนี้ครับผมใช้ในการเย็บเพียงแค่2จุดนะครับเพื่อที่จะประคองให้ครีบว่าย เข้ามาชิดติดกันนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก 4-5 วันเลยเรามาดูกันนะครับว่าครีบว่ายนั้นจะมีการ เชื่อมสมานแผลหรือไม่นะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 4-5 วันนะครับผมได้ทำการตักปลาทั้ง3ตัวนะครับขึ้นมาเช็คดูนะครับว่าแผลนั้นมีการสมานแผลระหว่างครีบว่ายที่แตกนั้นหรือไม่นะครับโดยที่ตอนนี้ยังมีไหมที่เราเย็บไว้ติดอยู่นะครับก็ปรากฏว่าทั้ง3ตัวนั้นตอนนี้ครีบนั้นได้ทำการยึดติดในส่วนที่เราเย็บไหมไว้เรียบร้อยนะครับแต่มันก็จะเหลือในส่วนของปลายนะครับปลายครีบที่ไม่ได้มีการเย็บไหมนะครับซึ่งในส่วนนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ในส่วนนั้นสามารถที่จะยึดติดกันเองได้แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะทำการตัดไหมนะครับตัดส่วนไหมที่เราเย็บไว้นั้นออกนะครับแล้วปล่อยให้แผลนั้นทำการสมานด้วยตัวเองนะครับ สำหรับปลาคาร์ฟที่มีความเสียหายหรือว่าได้รับอุบัติเหตุจากครีบว่ายนอกจากครีบแตกนะครับก็จะมีเรื่องของโคนครีบที่สามารถที่จะหักนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าโคนครีบด้านหน้าสุดเนี่ยจะเป็นโคนครีบหลักใหญ่เมนของเขาที่จะ รับน้ำหนักทั้งหมดนะครับอย่างปลาตัวนี้นะครับครีบแตกครับมันไม่ถึงกับว่าหักไปทั้งหมดนะครับมันไอครีบตรงครีบหลักนั้นแตกไปส่วนหนึ่งนะครับตอนแรกว่าจะทำการดามแต่ว่าครีบที่มาเห็นนั้นมันมีเนื้อเยื่อบางส่วนที่ตายไปแล้วนะครับมาเห็นช้าไปหน่อยก็เลยทำการเล็มครีบออกไปบางส่วนครับเพราะว่า ครีบใหญ่ทั้งหมดนั้นไม่ได้หักไปนะครับมันเป็นแค่แตกไปครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ทำการดามนะครับแล้วก็ทำการตัดเล็มทายาให้เขาก็จะประมาณนี้ครับในการรักษาปลานั้นแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณสัก3สัปดาห์ครับผมลองตักปลาขึ้นมาเช็คดูอาการดูครับว่าครีบที่ผมได้ทำการเย็บนะครับหลังจากที่ตัดใหม่นั้นมีติดดีสมานดีหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าปลา3ตัวนะครับตอนนี้เหลือปลาเพียงแค่2ตัวอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตายนะครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งก็คือโดน ถูกจำหน่ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็จะเหลือมารุเต็งโคกุ2ตัวนี้ครับซึ่งครีบว่ายตัวนี้ได้ทำการติดสมานไปที่เรียบร้อยนะครับจะมีเห็นว่ามีตัวหนึ่งนั้นติดครีบเนียนสนิทกิ๊บเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะยังเหลือแบบแค่ปลายๆอีกนิดเดียวที่จะติดนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะติดเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆที่จะพอแบ่งปันให้พี่ๆน้องใหม่ๆนะครับได้ดูอย่างน้อยนะครับให้รู้ว่าขั้นตอนของการเย็บครีบปลามันเป็นประมาณนี้หรือว่ารู้ว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันสามารถเย็บครีบที่แตกออกจากกันได้ด้วยนะครับ สำหรับที่ Thaicarp นะครับถ้าวันไหนตื่นเช้านะครับจะมีโอมากาเสะนะครับท้องถิ่นนะครับเรียกว่าเป็นโอมากาเสะของอีสานครับมาเสิร์ฟถึงหน้าฟาร์มนะครับ อร่อยทุกเมนู แซ่บถึงใจ อย่างที่แจ้งนะครับ Thaicarp นะครับเป็นเพียงแค่ฟาร์มปลาคาร์ฟนำเข้าขนาดเล็กนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเลือกซื้อนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามไม่ว่าจะทางเบอร์โทรทางไลน์หรือว่าใน message ข้อความทาง Page Facebook นะครับหรือแม้แต่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแค่เข้ามาเยี่ยมชมนั้นถือเป็นพระคุณสูงสุดสำหรับผมนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ทำให้เกิดเป็น Thaicarp ได้ในทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ
ว้าว
เชื่อว่า ปลา3ตัวนี้มันมีปัญหาแต่ปลาว่าจะเอาไปปล่อยอะ ไปปล่อย
โอเคต้องเอาไปปล่อยที่ในสะพานขาว
ใช่ไหมเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมแล้วให้เป็นเพื่อนกันแต่ว่ามีใครกินปลาคาร์ฟของเราอะ
ตอนนั้น ไม่มีหรอกครับลูกมีคนให้อาหารไหมมีคนให้อาหารเยอะเลยนะ
ไม่มีคนเลย
นี่
มีแต่กินย่างอย่างเดียว
<laughs> เขาไม่ยากหรอกนะ โอเคครับก็จะเป็น
ไม่เราเห็นปลาเก่าๆ
นี่ น้องโชว์เห็นไหมครับว่าเขาพิการยังไงตัวนี้เขาเบี้ยวเห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็นสิ
ตัวนี้เขาเบี้ยวหางเบี้ยว
หางเบี้ยว
ตัวนี้ก็มีความแบบว่า คือแกรนนะครับนอนก้นบ่อตลอดแล้วก็จะมี ลักษณะของเกล็ดที่พองๆนิดนึงเนาะ ก็เป็นปลาตัวนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนซิงค์มานานมากแล้วก็ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยนะครับ สำหรับปลาที่มีความผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคดตัวเบี้ยวหรือมีการซิงค์หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งเป็นปลาที่ไม่สามารถที่จำหน่ายได้นะครับผมไม่สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับพี่ๆน้องได้นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับในการที่จะแจกหรือว่าจะมอบของให้ใครสักคนหนึ่งนั้นควรจะมอบของที่ดีๆนะครับของที่มีตำหนิหรือว่าของที่ไม่ดีนั้นผมไม่อยากจะมอบให้นะครับจึงเป็นที่มาของการที่ผมต้องเอาปลาไม่สมบูรณ์นะครับไปปล่อยในบ่อดินนะครับเผื่อว่านะครับแร่ธาตุต่างๆในบ่อดินนั้นสามารถทำให้ปลาเหล่านี้นั้นสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับซึ่งบ่อดินที่ผมไปปล่อยนั้นเป็นบ่อดินที่อยู่ในระบบปิดนะครับเป็นบ่อดินของทะเลสาบในหมู่บ้านนะครับซึ่งมีคนให้อาหารอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูปลาต่างๆครับในฟาร์มว่าตอนนี้มีปลาอะไรบ้างนะครับตอนนี้จะเป็นหลักๆนะครับปลาที่ฟาร์มนั้นจะเป็นโทไซนะครับที่เป็นจัมโบ้โทไซจากสกายฟิชฟาร์มที่มีพี่ๆน้องๆครับเข้ามาเยี่ยมชมรวมถึงสั่งจัดหานะครับอุดหนุน Thaicarp ด้วยดีตลอดมานะครับตอนนี้ปลาหลักๆของ Thaicarp นั้น 90% นะครับจะเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มที่เป็นจัมโบ้โทไซนะครับ อย่างชุดนี้นะครับก็เป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มทั้ง4ตัวนะครับที่ทางลูกค้านั้นให้ความอนุเคราะห์นะครับเข้ามาเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อนะครับวันนี้จกตันโจซันเก้เป็น1ตัวโคกุสีตอน1ตัวนะครับรวมไปถึงคลาสสิกชวานะครับดำดุ1ตัวแล้วก็คินไดชวาดำโปร่งไป1ตัวนะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในปลาที่ฟาร์ม Thaicarp ณเวลานี้นะครับ ในวันนี้ยังมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมรวมไปถึงช่วยเหลืออุดหนุน Thaicarp นะครับด้วยการซื้อปลาไปอีก4ตัวนะครับท่านหนึ่งนะครับอีกบ่อหนึ่ง คนเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับผู้ชายเราเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งครับที่เป็นที่เรียกว่าพ่อบ้านใจกล้านะครับ กล้าได้กล้าเสียนะครับกล้าแลกแต่ว่า ไม่กล้าให้เมียรู้นะครับ พี่อย่าบอกเมียผมนะพี่อย่าบอกเมียผมนะพี่อย่าบอกเมียผมนะ
มาแถวนี้ลองไปแวะไปดูหน่อย
พอดีกำลังเทียบ
อ่า
อันนี้ก็เรียนตรงๆพอดีเทียบกับทางบางกอกฟาร์มอยู่
ก็เลยนี่เหรอครับโดนวางยาใช่ไหม
โดนบังตาเลยเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อ
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ไม่รู้เรื่องปลาด้วยนะแต่จิ้มมาแต่ละดอกนี่โอ้โหนี่ครับ
ไม่รู้
อยากมาดูก่อน
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เรื่องปลารู้แค่ว่ามองแล้วถูก
จิ้มมา
สุดแล้ว
ตา
แต่ละดอก
คู่นี้ใช่ไหมครับคู่นี้นะ
ใช่ใช่
มีการจิ้มมาแต่ละดอก
ถูกตาต้องใจกันแค่นั้นเอง
ราคาพอฟังได้อยู่นะ
โดนหลอกมา เราโดนหลอกมา
พี่ผู้หญิงเป็น FC มาจาก YouTube นะครับ
อันนี้ก็ พูดถึงมัน pattern ก็ดีเนาะ
ใช่ครับ balance มันครบครับ
โตขึ้นมันจะวายแบบอย่างนี้ไหมคะเนี่ย
ไม่ลายมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
มันเป็นแบบนี้เนาะ
เป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะไม่ใช่ Y แต่อันเนี้ย Y
แต่อันเนี้ยหน้าวายสวย
ตรง
แล้ว คิวซรีก็ Y
อืม
คิวซรีอย่างที่เราบอกนะครับตอนอยู่ในบ่อสีเข้มกว่านี้
แฝดคนละสี
ได้ดูคลิปพี่ก็บ่อยนะ
ให้เวลาตัดสินใจ3วิ <laughs> นี่เป็น FC จาก YouTube นะครับพี่ผู้ชายดูใช่ไหมครับ
พี่
อ๋อ
แล้ว
ใช่
ดูด้วยกันครับผม
เอาแล้ววางยาพี่ผู้หญิงมา
โดนหลอกโดนหลอกมา
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
โดนหลอกมา โดนวางยามาจาก YouTube
<laughs>
แล้วเราก็ตามมาจนถึง
สวยไหมล่ะสวยสวยจริงไหมครับ
ตรงนี้ สวย
สวยเหมือนในคลิปนะ
สวยจริงๆเห็นของจริงสวยสวยเลย
ครับ ดูด้วยตาเปล่าสวยก็ดูในคลิปนะ
ถูกต้อง
อืม
ต้องเห็นของจริง อย่างเงี้ยนั่งอยู่ที่บ่อทั้งวันอ่ะ
ใช่ครับ มาจาก YouTube ไหนช่วยว่าช่วยเลือกดิครับตัวไหน
ตัวไหนลูกตัวไหน
เอาตัวไหนชี้ใหม่ดิ
ตัวไหนอีก
ตัวไหนชี้ใหม่ดิ
ตัวไหนดูหรือว่าใจเราตรงกันหรือ
ตัวนี้
นี้
เปล่าโอ้โห
ตัวไหนโอ้โหจริงเหรอ
แสดงว่าใจเราตรงกัน
ถ้าโชว่าล่ะถ้าตัวโชว่าล่ะ
ใช่
ถามตัวนี้ตัวไหน
หนูดูเขาจาก YouTube เออหนูรู้แล้วว่าเขาชื่อโชว่า หนูตามคลิปพี่เขามา
ขอบคุณมากเลยครับ ลูกค้าจาก FC จาก
ตามมาตั้งแต่คลิปของคุณดิว
YouTube ครับเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปบ้านคนเดียวอยู่ครับ
ถ้ากดไลค์น่าจะมีเราอยู่ในนั้น
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
มาจาก YouTube เหรอครับ
เอ้ยอันนี้ชนะเลย
ใช่ จะแยกสีเหมือนในฟาร์มเรามันก็แยกไม่ได้ไง
ลูกค้าเริ่มต้นจากอะไรนะครับตัวละ50 บาท
ใช่
ตัว50 บาทตัว80 บาท
ใช
อาทีมันต่างกันไหมครับ
่ ต่างมาก
เราเห็นด้วยตาต่างไหม
มาก
ต่างมากใช่ไหมต้องสัมผัสด้วยตัวเองเนาะขออนุญาตอัดคลิปไปลง
ใช่
YouTube แหละ
ใช่ใช่ใช่
ยืนยันความเป็นจริงว่าเพราะว่าเราเลี้ยงหมดแล้วตั้งแต่ปลาที่เป็นแบบว่าเกรดธรรมดาเนาะ
ยืนยัน ใช่ค่ะ
ต่างกันจริงๆครับ
สีมันต่างกันเลย
ครับ body โครงสร้างต่างไหม
ต่าง
หุ่นเหินก็ต่าง
ต่างมาก
ครับ ตอนแรก
สี
ปลาก็คือปลา ฮะ
ปลามันก็คือปลา ปลาตัวไหนมันก็คือปลาแต่พอมันมาดูสีแล้วมัน
อันนี้
คนละเรื่องกันเลย
มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นไปให้สำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ที่กำลังดูเนาะ
อ่า ใช่
บางทีไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันทำไมมันต้องไปซื้อแพง
ใช่ใช่
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วเนาะ
ตัวละ 50ก็ปลา ตัวละ 10,000 บาทก็ปลา
<laughs> ใช่ครับ
สรุปก็ เอาที่หมื่น
<laughs> อันนี้โดนไปได้หลายหมื่น
ก็ เจ็บแต่จบ
อันนี้โดนไปหลายหมื่น
เจ็บแต่จบ
<laughs> ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
คร่าวๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับปลาที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับก็จะมีปลาที่เป็นปลาจัมโบ้โทไซนะครับจากสกายฟิชฟาร์มมีไซส์ตั้งแต่ 30 ถึง 35 cm นะครับไปจนถึง 45 cm ก็มีครับอย่างชุดนี้ครับ4ตัวนี้เป็นปลาจัมโบ้โทไซจากสกายฟิชฟาร์มที่ไม่ได้มีความโดดเด่นเรื่องของ pattern เลยนะครับถ้าสังเกตนะครับแต่ว่ามีลักษณะเด่นเรื่องของโครงสร้างและการเจริญเติบโตนะครับปลาทั้ง4ตัวนี้เรียกได้ว่าโตมากนะครับนี่คือปลาโทไซนะครับแต่ว่ามีไซส์ประมาณนัก 45 เซนครับ สำหรับผมนี่ถือว่าใหญ่มากนะครับโอเคแหละว่า pattern ลวดลายไม่สวยมากนะครับแต่ว่าคุณภาพของผิวนั้นก็ยังมีความสวยงามนะครับนอกจากโฮกุชุดนี้นะครับยังมีซันเก้ด้วยนะครับที่เป็นปลาจัมโบ้โทไซที่ผมมีความประทับใจมากๆครับกับสกายฟิชฟาร์มในส่วนของโชวานั้นอาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นสายที่ทางสกายนั้นกำลังทำการพัฒนามีการไขว้สายมาจากฟาร์มอื่นๆนะครับแต่ซันเก้กับโฮกุนั้นผมเรียกได้ว่าสำหรับสกายนั้นคือ the best และก็คือ number one ครับ ตอนแรกว่าจะทำคลิปนะครับนำเสนอหรือว่าอัปเดตปลาในฟาร์ม Thaicarp นะครับ จริงตอนนี้คลิปมันก็ล่วงเลยมานานมากนะครับกลัวพี่ๆน้องนั้นจะดูแล้วก็จะเบื่อนะครับก็ขอสรุปสั้นๆนะครับว่าตอนนี้ปลาที่ฟาร์มนะครับ 80-90% นั้นเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มอันนี้มาพูดถึงในส่วนของโทไซนะครับโทไซคือปลาอายุระหว่าง1ปีนะครับตอนนี้ปลาที่ฟาร์มนะครับอายุระหว่าง1ปีนั้นจะมีไซส์อยู่ที่ เล็กสุดก็25เซนนะครับไปจนถึง45เซนนะครับสำหรับปลาโทไซจากสกายฟิชฟาร์มนะครับปลาสกายของผมเนี่ยจะมีก็คือโคกุโชวะซันเก้นะครับที่เป็นสายพันธุ์หลักของปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ส่วนของวาไรตี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิโรซูรินะครับฮิอิซูริคิอิซูริอาเกะชิโรซูริโออะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นวาไรตี้ต่างๆครับในส่วนของปลาวาไรตี้นี่จะเป็นปลาจากโซนทางนิกาต้านะครับในส่วนของปลาหลักของ Thaicarp นั้นจะเป็นปลาจากทางสกายฟิชฟาร์มที่มาจากฮิโรชิมานะครับคือ 80-90% สุดท้ายนะครับคลิปนี้อาจจะผิดหวังสำหรับการที่จะมาอัปเดตในปลาในฟาร์ม Thaicarp นะครับก็เดี๋ยว ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปสั้นๆในกันให้พี่น้องได้ชมนะครับว่าเอ๊ะเลยราคาปลาในแต่ละช่วงราคานั้นมันต่างกันยังไงไอ้ปลา 5,000 8,000 ปลา 15,000 25,000 35,000แล้วปลาหลักแสนมันต่างยังไงเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ผู้ขายอยากจะตั้งราคาประมาณนี้ผู้ซื้อพอใจที่จะซื้อนะครับไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าแพงครับอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับแต่ว่านะครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันก็จะมี range มี rate ราคาของ คุณภาพปลานะครับที่จะมีราคาประมาณนี้ประมาณนี้อยู่นะครับเพราะว่า ปลาสวย ก็คือแพงครับปลาไม่สวยก็คือ ไม่แพงนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับคือปลาสวยเนี่ยมันมีน้อยครับมันถึงแพงไอปลาโดยทั่วไปเนี่ยมันมีเยอะมากมายเลยมันถึงราคาถูกนะครับอันนี้ก็คือเป็นตรรกะง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่รวยจะต้องซื้อปลาแพง คนลูกค้าผมนะครับมีโอ้โหผมต้องบอกอย่างนี้ตั้งแต่ผมขายมา10 กว่าปีเนี่ยลูกค้าผมนี่มีทุกระดับนะครับตั้งแต่นักเรียนประถมม.ปลายไปจนถึงนักศึกษาไปจนถึง นักเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นวิศวะไปจนถึงระดับมหาเศรษฐีหรือนักการเมืองครับมีหมดแล้วครับลูกค้าผมเนี่ยครับและทุกท่านนะครับก็จะมีจุดหมายเดียวที่เหมือนกันเลยครับก็คือ รักและก็ชอบในการเลี้ยงปลาคาร์ฟครับเพราะฉะนั้นนะครับปลาคาร์ฟนะครับไม่ใช่ว่าปลาตัวนี้แพงจะมีคุณค่ามากกว่าปลาที่ราคาถูกนะครับคำว่าถูกว่าแพงนั้นอยู่ที่ใจของเราครับ แต่ว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีมาตรฐานของเขาอยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะข้ามมาตรฐานทางสังคมตั้งไว้เลยนะครับ ปลาแพง คือปลาหายาก สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่ตามช่อง YouTube นะครับตลอดมานะครับทั้งที่มาชมปลาคาร์ฟทั้งที่ติดตามเรื่องของรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ทั้งที่ติดตามเรื่องของชีวิตการไลฟ์สไตล์ของผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม ช่อง YouTube เล็กๆแห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับช่อง YouTube Thaicarp นั้นก็จะถึง 40,000 Subscribe แล้วครับอย่างที่เคยกล่าวไว้เมื่อ 30,000 Subscribe นะครับถ้าผมถึง 40,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับผมจะแจกปลามูลค่า 40,000 บาทให้กับพี่ๆน้องที่เข้ามาชมช่อง YouTube นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube เล็กๆแห่งนี้ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ